เอาไปปลูกด้วยนะครับ สวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel ครับเช้าๆวันนี้จะนำพาคุณผู้ชมมาเดินป่าเพื่อหาในส่วนของสมุนไพรประเภทใบย่านางนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ปรุงเมนูอาหารในการทำแกงหน่อไม้ และก็ใบย่านางหรือว่าน้ำจากใบย่านางมีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรอย่างไร เราไปเก็บใบย่านางพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับไปเก็บใบย่านางกัน วันนี้ก็ได้หน่อไม้จากสวนนะครับ ก็จะหาใบย่านางไปขยำขยี้เป็นน้ำใบย่านางเพื่อไปแกงหน่อไม้ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเก็บใบย่านางกันนะครับ ใบย่านางมีสรรพคุณและก็ประโยชน์ทางด้านยาสมุนไพรต่อร่างกายมากหลากหลายอย่างอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยยับยั้งและก็ชะลอเซลล์ของร่างกายไม่ให้เสื่อมนะครับ สรุปง่ายๆก็คือไม่ให้แก่เกินวัยนะครับ ชะลอความแก่ประมาณนั้นแหละนะครับ วันนี้ก็ได้มาเดินป่าตอนเช้าๆวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชม หาเก็บใบย่านางกันครับ นี่ครับเจอแล้วครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งต้น ต้นนี้จะดูแก่นี่ครับใบย่านางจะเป็นต้นแบบนี้นะครับ เขายังไม่ได้ขยาย แล้วก็ยังไม่มีเถาเลื้อยนะครับ ส่วนมากก็จะขึ้นเป็นต้นแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชม ใบย่านางนี้เราสามารถที่จะไปกลั่นกรองไปปั่น สามารถที่จะนำน้ำจากใบย่านางมาดื่ม เพื่อใช้ในการชะลอเซลล์ของร่างกายนะครับ ยับยั้งไม่ให้เซลล์เสื่อมโทรมหรือว่าไม่ให้เราแก่เกินวัยนะครับ ดื่มน้ำใบย่านางได้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตามพื้นป่าไปครับ ไปเก็บต่อ ทางนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปหาเลาะดู ก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็นป่ายางใหญ่นะครับ ป่ายางใหญ่ต้นยางนาปกติขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมี นี่ครับหนึ่งต้น เจอแล้วครับหนึ่งต้นคุณผู้ชม นี่ต้นย่านางนะครับ ใบย่านางนี้ เราสามารถที่จะนำไปเป็นน้ำขยำขยี้หรือว่าคั้นเอาน้ำ เพื่อใช้น้ำของย่านางนี้แกงหน่อไม้นะครับ ให้รสชาติอร่อยดีนะครับ นอกจากนี้ทางด้านยาสมุนไพร ก็ ช่วยในการ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ชะลอวัยชะลอความแก่ ชะลอเซลล์ของร่างกายไม่ให้เสื่อมโทรมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมใบย่านาง ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านคงจะคุ้นเคยและก็รู้จักกันดีนะครับใบย่านาง สายๆวันนี้นำพาคุณผู้ชมมาเก็บใบย่านาง เพื่อใช้เป็นสมุนไพร แล้วก็ใช้น้ำจากใบย่านาง ไปประกอบเมนูอาหารใช้แกงหน่อไม้นะครับ ให้เราใช้คั้นเอาน้ำใบย่านางนะครับ ใช้แกงหน่อไม้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ถั่วลิสงป่านะครับคุณผู้ชม ขึ้นเป็นผืนนะครับ ถั่วลิสงป่านะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของถั่วลิสงป่านะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นที่โล่งเตียน แต่ด้านในก็จะมีป่าปกคลุมเยอะเลยนะครับ ต้นยางนาก็เยอะ นะครับ ตรงนี้ต้นยางนา ต้นยางใหญ่ยางนานะครับ อยู่ในสวนของน้องชายนะครับ มีประมาณเกือบ50-60 ต้นนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นแผงเป็นพืชไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับ ถั่วลิสงป่านะครับ มีสรรพคุณเหมือนกัน ผมเคยเสนอคลิปให้ชมแล้วนะครับ ประโยชน์จากถั่วลิสงป่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมยราบนะครับคุณผู้ชม เป็นต้นไมยราบก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรเหมือนกันนะครับ ไปเก็บใบย่านางต่อครับคุณผู้ชม นี่เจอแล้วครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งกอหนึ่งต้นนะครับ เป็นใบย่านางนะครับคุณผู้ชม เก็บไปเลย น้ำเราคั้นจากน้ำใบย่านางนะครับ แกงหน่อไม้อร่อยมากนะครับ ปกติจะขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชม ใบย่านางนอกจากที่เราจะใช้ คั้นเอาน้ำ ใช้ในการแกงหน่อไม้เพื่อประกอบเป็นเมนูอาหารแล้วนะครับ น้ำใบย่านางก็สรุปได้อีกก็คือว่า มี การช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ สูงพอสมควรนะครับ ยับยั้งเซลล์ มะเร็ง แล้วก็ ช่วยชะลอ เซลล์ของร่างกายนะครับ ไม่ให้เสื่อมโทรมไม่ให้เหี่ยวเฉาง่าย สรุปง่ายๆก็คือ เป็นการชะลอความแก่ชะลอวัยนะครับ นี่ครับจะเป็นเถาแบบนี้เป็นต้นเป็นเถา นะครับ ใบย่านาง เอาเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอีกต้นหนึ่ง ใบย่านางก็ ช่วยชะลอเซลล์ ในร่างกาย ยับยั้งเซลล์ไม่ให้ เสื่อมโทรมง่ายนะครับ แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสาร เส้นใยอาหารเยอะนะครับสำหรับใบย่านางนะครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะไปคั้นเอาน้ำหรือว่าปั่นเอาน้ำของใบย่านางนี้ดื่มได้นะครับเพื่อชะลอวัย ยับยั้งเซลล์ในร่างกายไม่ให้เสื่อมโทรมได้ง่ายนะครับใบย่านาง วันนี้ก็มาเก็บกับพี่สาวเก็บใบย่านางกับพี่สาว นี่เป็นเถาเลย
ม่วนลงดินมันเกิดนะ
อันนี้ก็เอาไปปลูกด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไปม่วนลงดินไว้นี่
เอาไปปลูกด้วยนะครับ
พันใหญ่ต้นพันใหญ่
อันนี้น้ำลายของตั๊กแตน เก็บได้เยอะเลยใบย่านางเห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ใบย่านาง
เอาต้นมันไปปลูก
เอาไปปลูกด้วยกับทำยาด้วยเก็บกับพี่สาวครับเช้าวันนี้ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปเดินป่าเก็บสมุนไพรใบย่านางในสของเช้าวันนี้รักคุณสมุนไพรขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากการเช็คเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ก่อนจากกันขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดีอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีสตุ้งสตางค์ใช้กันเยอะๆนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ